Heaven Ties Newscast สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Heaven Ties Newscast รายการที่จะพาคุณเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ในโลกแห่งนวัตกรรม เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่กำลังกำหนดอนาคตของเราทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ธนะ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มิ่งขวัญวงศ์นมีพายัพขอร่วมรายงานข่าวกับธนะในค่ำคืนนี้ค่ะ ปี 2025 นี้เป็นปีที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง สร้างแรงกระเพื่อมในทุกภาคส่วน และประเทศไทยเองก็ไม่น้อยหน้า มีข่าวสารที่น่าสนใจมากมาย ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแบบเจาะลึกในวันนี้ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ในบ้านเราครับ อนาคตของ AI และเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทย ก้าวสำคัญสู่ฮับระดับภูมิภาค ประเทศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลเต็มตัว โดยมีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นหัวใจสำคัญ รัฐบาลมีวิสัยทัศน์ชัดเจนที่จะผลักดันไทยให้เป็นศูนย์กลาง AI ของภูมิภาคภายในปีนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ยุทธศาสตร์หลัก 3 ด้านก็คือ การสร้างบุคลากร AI คุณภาพสูง โดยตั้งเป้าฝึกอบรมผู้ใช้งาน AI ถึง 10 ล้านคน ผู้เชี่ยวชาญ 90,000 คน และนักพัฒนา AI อีก 50,000 คน ภายใน 2 ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นการลงทุนในทรัพยากรบุคคล ที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างมหาศาลค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีการพัฒนาโครงสร้างดิจิทัลให้แข็งแกร่ง ทั้งระบบคลาวด์ Data Center และแพลตฟอร์ม AI แบบ Open Source เพื่อรองรับการใช้งาน AI ที่สามารถปรับขนาดได้ และช่วยลดต้นทุนการเข้าถึงเทคโนโลยีครับ
และที่สำคัญ AI กำลังถูกนำไปประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมหลักของไทยอย่างกว้างขวาง ทั้งการดูแลสุขภาพ การเงิน และการผลิต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและยกระดับการตัดสินใจ คาดการณ์ว่าตลาด AI ในไทยจะเติบโตจาก 17,700 ล้านบาท พุ่งสูงถึง 182,000 ล้านบาท ภายในปี 2035 และเศรษฐกิจดิจิทัลโดยรวมของไทย คาดว่าจะเติบโตแตะ 53,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 25%ภายในปี 2025 นี้ค่ะ
ถือเป็นศักยภาพและโอกาสทางเศรษฐกิจอันมหาศาลที่ AI จะนำมาสู่ประเทศไทยจริง ๆ ครับ
เรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ค่ะ นวัตกรรมการแพทย์ฝีมือไทย ลดการพึ่งพา ยกระดับสุขภาพ แม้ไทยจะเป็น Medical Hub แต่เรายังนำเข้าอุปกรณ์แพทย์มูลค่ามากกว่า 60,000 ล้านบาทต่อปี ทำให้เกิดการผลักดันการพัฒนานวัตกรรมแพทย์โดยคนไทย โดยเฉพาะการนำ Deep Tech มาประยุกต์ใช้ค่ะ
ตัวอย่างนวัตกรรมไทยที่น่าภาคภูมิใจมากมายครับ เช่น รากพันเทียม ชุดรองรับสิ่งขับถ่ายจากทวารเทียม ชุดตรวจคัดกรองพยาธิใบไม้ในตับแบบรวดเร็ว ชุดตรวจไมโครอัลบูมินในปัสสาวะ และแผ่นปิดกะโหลกเทียมที่ออกแบบเฉพาะบุคคลด้วยเทคโนโลยี 3D Printing ครับ
นอกจากนี้ยังมีเครื่อง Bioplasma Jet System สำหรับรักษาแผลเบาหวาน และแผลเรื้อรัง ที่คาดว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ลดค่าใช้จ่ายและลดการนำเข้าได้อีกด้วย และไม่พูดถึงไม่ได้คือ Circular mRNA นวัตกรรม mRNA แบบวงปิดจากนักวิจัยไทย ที่เสถียรยิ่งขึ้น เก็บรักษาได้นานขึ้น และลดต้นทุนการผลิตลงถึง 10 เท่า ซึ่งอาจพลิกโฉมการผลิตวัคซีน และการรักษาโรคในอนาคตได้เลยทีเดียวค่ะ
และเพื่อตอกย้ำบทบาทของไทยในการเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ในภูมิภาค งาน Medical Fair Thailand 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ กรุงเทพมหานคร ก็จะเป็นเวทีสำคัญในการจัดแสดงนวัตกรรมการแพทย์กว่า 1,000 รายการครับ
มาถึงข่าวที่ 3 กันค่ะ ความก้าวหน้าของควอนตัมคอมพิวเตอร์ เปิดประตูสู่ยุคการประมวลผลขั้นสูง เทคโนโลยีการประมวลผลข้อมูลรูปแบบใหม่ที่ใช้หลักการฟิสิกส์ควอนตัมที่สามารถประมวลผลข้อมูลซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมหาศาลค่ะ
ปี 2025 นี้เป็นปีแห่งความคืบหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวเตอร์ครับ โดยมีผู้เล่นหลักอย่าง Microsoft ที่เปิดตัวชิป Majorana 1 เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2025 ชิปขนาดเท่าฝ่ามือที่บรรจุคิวบิตได้ถึง 1 ล้านหน่วย บิลเกตถึงกับเชื่อว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจพร้อมใช้งานจริงภายใน 5 ปีครับ
ในขณะที่ Google ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ได้เปิดตัวชิปควอนตัมชื่อว่า Willow ที่สามารถประมวลผลอัลกอริทึมซับซ้อนได้ภายใน 5 นาที ซึ่งเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกถึงหลายพันล้านปี นอกจากนี้ IBM Amazon AWS และ NVIDIA ก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีนี้อย่างไม่หยุดยั้ง โดย AWS ยังให้บริการ Amazon Braket เพื่อให้นักวิจัยเข้าถึงฮาร์ดแวร์ควอนตัมได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ
ศักยภาพของควอนตัมคอมพิวเตอร์มหาศาลจริง ๆ ครับ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการการคำนวณที่ซับซ้อน เช่นการค้นพบโมเลกุลยาใหม่ การจำลองปฏิกิริยาเคมี และการพัฒนา AI ขั้นสูงครับ
และนี่คืออีกหนึ่งข่าวสำคัญค่ะ ปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง และการประยุกต์ใช้ทั่วโลกกำหนดอนาคตของสังคม AI ยังคงเป็นเทคโนโลยีที่สร้างการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในระดับโลก มีการพัฒนาไปสู่รูปแบบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น อย่าง Generative AI และเป้าหมายในการพัฒนา Artificial General Intelligence หรือ AGI ซึ่งเป็น AI ที่คิดวิเคราะห์และตัดสินใจได้อย่างอิสระเหมือนมนุษย์
Generative AI พัฒนาไปไกลกว่าการประมวลผลข้อมูลแบบเดิมครับ มันสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ซับซ้อนได้เอง ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ เสียง หรือแม้แต่การจำลองต่างๆ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการสร้างสรรค์ในหลายอุตสาหกรรมครับ
สำหรับ AGI หากสำเร็จจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทุกอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในการยกระดับประสิทธิภาพของภาคการแพทย์ การเงินและโลจิสติกส์ และบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Google Microsoft Meta และ OpenAI ก็ยังคงเป็นผู้นำในการพัฒนา AI อย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่เมื่อ AI มีบทบาทมากขึ้น ประเด็นเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูล อคติของ AI และการใช้งานอย่างมีจริยธรรมก็เป็นสิ่งที่ต้องได้รับความสนใจ และแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ AI ถูกพัฒนาและใช้งานในทางที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติอย่างแท้จริงครับ ปิด
ท้ายกันที่ข่าวดีสำหรับโลกของเราค่ะ เทคโนโลยีพลังงานสะอาดและความยั่งยืน อนาคตที่เป็นมิตรกับโลก ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานสะอาดและเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนอย่างจริงจัง เพื่อรับมือกับปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ
มีการพัฒนาแหล่งพลังงานหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ที่แผงโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมาก พลังงานลม ที่มีการพัฒนากังหันลมที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และพลังงานมหาสมุทรที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ดึงพลังงานจากการเคลื่อนที่ของมหาสมุทรครับ
นอกจากนี้แบตเตอรี่ Solid State ก็กำลังปฏิวัติวงการกักเก็บพลังงาน ด้วยความสามารถในการเก็บพลังงานได้มากขึ้น ชาร์จไฟได้เร็วขึ้น และปลอดภัยกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมมากทำให้การใช้พลังงานสะอาดเป็นไปได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยเฉพาะในรถยนต์อีกด้วย และอุปกรณ์พกพาต่างๆ ค่ะ
นวัตกรรมในด้านนี้ยังมีครอบคลุมถึงระบบการจัดการคาร์บอน และเทคโนโลยีที่ช่วยลดการใช้ทรัพยากร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ ปี 2025 นี้ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ สู่การใช้พลังงานสะอาด และมีการพัฒนาโซลูชันการจัดเก็บพลังงานขั้นสูงอย่างต่อเนื่อง
โดยสรุปแล้ว ปี 2025 เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ทั้งความก้าวหน้าของ AI และเศรษฐกิจดิจิทัลในประเทศไทย นวัตกรรมการแพทย์ฝีมือไทย การพัฒนาควอนตัมคอมพิวเตอร์ รวมถึงเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่มุ่งแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม และสร้างโลกที่ยั่งยืน
สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเทรนด์สำคัญที่กำลังกำหนดทิศทางอนาคตของโลก และชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากใน Heaven Type Newscast คืนนี้ครับ
ก่อนจากกันขอฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe และกด Follow รายการของเราในทุกช่องทาง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารสำคัญจาก Heaven Thai Newscast ค่ะ
วันนี้ธนะ
และมิ่งขวัญ
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ